สวัสดีครับขอกราบสวัสดีครับผมครับรถดำเมืองสกลนะครับไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับเพราะว่า ติดภารกิจนะครับช่วงนี้ช่วงเด็กนักเรียนปิดเทอมนะครับต้องตัดเกรดต้องอะไรแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้รถเสียบ่อยครับอ่าหกล้อเสียก็ไม่ค่อยได้มาเจอรถแมคโครรถ ขุดนะครับ แล้วก็นะ ถ้าได้ออกมาเจอก็ได้ขับเองนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงานครับตรงนี้งานเข้าแล้วครับเริ่ม กลับมาเป็นสภาวะปกตินะครับจ้างคนขับมาเรียบร้อย กับ คนขับเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่พี่ชายผมนะครับเป็นคนที่เคยจ้างมาไว้นะก่อนนะครับ ป๋ายนนะครับ นี้นานแล้วนะครับไม่ได้ที่ไม่ลงคลิปหายไปประมาณสามอาทิตย์ ได้ครับประมาณสามอาทิตย์ ก็เดินทางบ่อยแล้วก็ตัดเกรดให้เด็กนักเรียนด้วยครับก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายทำคลิปนะครับช่วงนี้ นี้ก็ หยุดพักไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับวันนี้ก็มาถ่าย เจ้าช้างน้อยของเรานะครับ เปลี่ยนฉายาใหม่นะครับจากน้องเล็กเป็นช้างน้อยนะครับเพราะว่าคูปต้าเป็นกาซาตาช้างนะครับเปลี่ยนเป็นช้างน้อยเพราะว่าผมมีรถใหม่เข้ามาเพิ่มเป็นเจ้าแคทนะครับ ตัวนั้นจะเป็นแมวนะครับตัวนี้จะเป็นช้างนะครับบ้านผมเรียกช้างนะครับ อันนี้ก็มาทำงานเป็นงานรายวันนะครับ วันละเจ็ดพันนะครับ ทำปรับที่นานะครับเป็น ที่เพาะกล้าข้าวนะครับแล้วก็ทำถนนข้างในทั้งฝั่งนู้นนะครับทำเสร็จแล้วครับวันนี้วันที่สองนะครับ เขาให้มาขุดสระนะครับลอกคูสัตว์เอ่อคูสระออกนิดนึงนะครับเพื่อไปกั้นน้ำฝั่งโน้นไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนู้นสระสองบ่อเห็นไหมครับจะมีสระสองบ่อตรงนู้นแล้วก็ลาม ขุด ป้านฝั่งนู้นยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้อาจจะ เป็นเพิ่มอีกวันหนึ่งนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ลงเป็นวันที่สองแล้วนะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับฝีมือก็ สวยอยู่นะครับคนขับคนนี้แต่แกอยากขับรถ ช้านิดนึง แต่ก็ดีนะครับข้อดีขับรถช้าเพราะว่า อ่าหนึ่งรถเราไม่พังนะครับ ส่วนแอร์น้องเล็กอ่าแอร์เจ้าช้างน้อยของเราก็เสียเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าคนไหนติดตาม YouTube ผมก็จะรู้ครับผมโพสต์เรื่องแอร์ตลอดครับ อันนี้แก้ไม่หายนะครับแอร์ขนาดเปลี่ยนใหม่ก็แก้ไม่หาย หรือมันเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่แน่หรือเป็นเพราะคอมครับเห็นพี่ชายสั่งคอมมาจากกรุงเทพนะครับน่าจะเป็นคอมมือสอง แอร์ลูกนี้อ่าก่อนที่จะเสียนะครับเพราะว่าพัดลมฝั่งทางนี้มันเสียก่อน พัดลมเสียก็เลยทำให้แอร์มันปั่นแล้วมันไม่มีกำลังช่วยแอร์ดูดอากาศนะครับมันก็เลยเสีย ก็เลยไปเอาลูกที่สองมา ลูกที่สองได้แค่สองวันนะครับอ่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกปืนลูกปืนแตกเขาบอกลูกปืนแตก น่าจะเป็นคอมมือสองครับเพราะว่าเราก็ไม่ไม่เห็นกับตาเนาะว่าตอนที่ เราจะหยิบเขาเอามาส่งให้เราก็ไม่เห็นว่าเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่านะครับ เอามาได้แค่สองวันก็เสียเลยนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ทำนะครับรอ อ่างาน อ่ารอรอให้พี่ใหญ่แคทเรา ทำงานก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานน้องเล็กเข้าเยอะเกินไปนะครับมีแต่น้องเล็กทำครับพี่ใหญ่ขุดสระนะครับให้พี่ใหญ่ออกจาก ขุดสระได้ก่อนเดี๋ยวมาตักดินก็เดี๋ยวเอาน้องเล็กไปทำแอร์บ้างนะครับ ดูความการทำงานของน้องเล็กไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สนใครสนใจนะครับขุดสระลอกอ่า อ่าขุดสระนะครับหรือทำงานเป็นรายวันนะครับ ส่วนมากผมคิดเป็นวันละเจ็ด พันนะครับเจ็ดพันแปดพันแถวนี้นะครับแล้วแต่สภาพถ้าไปไกลนิดนึงก็จะขอเป็นแปดเพราะว่า เป็นค่ารถลากไปด้วยนะครับ ถ้าอยู่แถวบ้านอยู่เต่างอยก็อยู่ประมาณเจ็ดพันนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ไม่ก็ถ้ามันเยอะจริงๆก็จะลดให้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันแค่วันเดียวหรือสองวันก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับแต่ถ้า หลายวันขึ้นก็อาจจะลดลงให้นะครับ ถ้าคุยกันได้ก็ตกลงราคากันได้ก็โอเคครับไม่ ไม่ยืน แปดพัน ตลอดนะครับ ส่วนรถใหญ่ก็วันละหมื่นนะครับส่วนมากก็ทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ ถ้าเป็นรถเล็กก็ชั่วโมงละพันนะครับ ประมาณนี้แหละครับเขาทำครับรถใหม่ ทำได้เร็วนะครับก็ลงแต่เช้าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับก็ได้ต้องเยอะแล้วเดี๋ยวก็เสร็จตอนบ่ายเดี๋ยวค่อยลงไปฝั่งตรงนู้นนะครับเอารถลงไปทางนู้น แกทำงานได้ละเอียดนะครับปะ สวยอยู่นะครับถ้าผมทำก็พังเละนะครับ <laughs> ถ้าแบบนี้ผมไม่ที่ที่แรกอ่าเท่าแก่ให้ผมมาทำนะครับผมบอกไม่รับนะครับ กลัวพังนะครับ ถ้างานแบบ อ่าก่อสร้างลงท่อพอทำได้อยู่ครับแต่แบบนี้ทำไม่ได้ครับ นะครับตรงนี้ก็ฝีมือแกครับทำได้สวยนะครับพอดี แบบละเอียดได้สวยนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปไม่ได้เจอกันนานนะครับ เดินทางบ่อยครับช่วงนี้ตั้งใจจะไปหาถ่ายรูปอ่าถ่ายคลิปอ่าทีมงานอื่นก็ ออกนอกพื้นที่ก็ไม่มีว่างเวลาว่างไปนะครับแถว เอ่อ ไปบ่อยนะครับ แถวอ่าอะไรอ่ะ กุสุมานก็ไปนะครับ แต่ส่วนมากเดินทางกลางคืนนะครับ ตอนเช้าไม่ได้ค่อยได้เดินทางนะครับ เพราะตอนเช้าก็ ทำงานอย่างอื่นนะครับ ดูด้านล่างบ้างครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ๋อคลิปนี้ก็จะขอจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลัวคลิปลงไม่ได้นะครับ ประมาณมันเกินแปดสิบนาทีก็ ก็มันเกินสิบนาทีโทรศัพท์ผมเอาลงไม่ได้นะครับ ผมต้องไปอ่าใช้คอมพิวเตอร์เอาลงนะครับ แต่ช่วงนี้มันไม่มีเน็ตเร็วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะขอจบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไลค์ฝากติดตามให้ทีมงานในน้อยครับทีมงาน kajonsakนะครับ พบเจอที่ไหนได้บีบแกทักทายได้นะครับ ส่วนมากจะเจออยู่แถวอำเภอเต่างอยนะครับ อำเภอเมืองก็ผ่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ